นี่ทุกคนรู้กันไหมครับว่ากรุงธนบุรีเปลี่ยนมาเป็นกรุงเทพมหานครได้ยังไง และมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างและแล้วก็มาถึงช่วงปลายรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับช่วงนี้นะครับพระเจ้าตากสินก็จะให้ความสำคัญกับการนั่งกรรมฐานนะมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านนั่งปฏิบัติธรรมแล้วก็ประกาศว่าท่านเองเนี่ยบรรลุธรรมชั้นโสดาบันนะเลยเรียกพระสงฆ์ระดับสูงหลายรูปมาเข้าเฝ้านะครับและพระเจ้าตากสินก็ถามประมาณว่านี่พระสงฆ์ทั้งหลาย พระสงฆ์เนี่ยสามารถไหว้คนธรรมดาที่บรรลุโสดาบันได้ไหมบรรดาเหล่าพระสงฆ์ก็มองกันเลิ่กลั่กนะครับมีพระสงฆ์สามรูปบอกว่าไหว้ได้นะครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่นำโดยพระสังฆราชบอกว่าไหว้ไม่ได้ พระเจ้าตากสินก็โกรธมากนะครับก็เลยสั่งให้ลงโทษพระสงฆ์กลุ่มที่บอกว่าไหว้ไม่ได้นะรวมถึงสั่งปลดพระสังฆราชแล้วก็แต่งตั้งคนใหม่นะครับแล้วก็มีอีกหลายเหตุการณ์นะครับที่พระเจ้าตากสั่งลงโทษแล้วก็สั่งประหารชีวิตคนอีกมากนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ในทางประวัติศาสตร์จะชี้นำว่าพอถึงปลายรัชกาลเนี่ยพระเจ้าตากสินเริ่มบ้านะครับในพงศาวดารจะใช้คำว่าพระสติฟั่นเฟือนถึงสัญญาวิปลาสแต่ผมจะไม่ขอสรุปนะครับว่าบ้าจริงไหมผมได้ขอนำเสนออีกแง่มุมหนึ่งว่าในสภาวะที่บ้านเมืองวุ่นวายนะครับเราต้องการผู้นำที่มีความเด็ดขาดและมีความเผด็จการถึงจะสามารถรักษาความสงบได้นะครับแต่เมื่อไหร่ที่บ้านเมืองกลับมาสงบแล้วเนี่ยผู้นำเผด็จการคนเดิมที่เคยเป็นวีรบุรุษก็อาจจะกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาประชาชนได้นะครับซึ่งในปัจจุบันก็ยังมีเคสได้เห็นอยู่นะครับและในปลายรัชกาลนี้เองฝั่งเขมรก็เกิดจลาจลนะครับเพราะว่าพระรามราชากษัตริย์เขมรที่พระเจ้าตากเคยแต่งตั้งได้ถูกสังหารลงนะครับทำให้ฝั่งไทยและยวนเนี่ยต้องเข้าไปแย่งชิงความเป็นใหญ่ในดินแดนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งแต่ละฝั่งเนี่ยก็จะสนับสนุนให้คนของตัวเองเนี่ยขึ้นเป็นผู้ปกครองคนใหม่ของกัมพูชานะโดยที่ฝั่งพระเจ้าตากสินเนี่ยได้สั่งให้ท่านทองด้วงท่านบุญมาและก็เจ้าฟ้าจุ้ยให้เข้าไปยึดเมืองเขมรนะครับแล้วก็สั่งไว้ว่าถ้ายึดเมืองเขมรได้แล้วให้ท่านทองด้วงแต่งตั้งเจ้าฟ้าจุ้ยขึ้นเป็นกษัตริย์เขมรคนใหม่ปกครองกัมพูชาต่อไปนะครับแต่พอเมื่อกองทัพกรุงธนบุรีเนี่ยไปถึงเมืองเขมรแล้วฝั่งกรุงธนบุรีเองก็มีข่าวนะครับว่าเกิดกบฏที่กรุงเก่าอยุธยาพระเจ้าตากก็เลยสั่งให้พญาสันตัวละครลับไปปราบกบฏนะแต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยพญาสันกลับมาเป็นหัวหน้ากบฏซะเองแล้วก็ได้เข้ายึดกรุงธนบุรีไว้พร้อมบังคับให้พระเจ้าตากบวชเป็นพระนะครับแล้วก็เอาไปขังไว้ก่อนพอฝั่งท่านทองด้วงรู้ข่าวเนี่ยก็เลยสั่งให้พญาสุริยะอภัยทองอินเจ้าเมืองโคราชซึ่งท่านนี้เองก็เป็นหลานชายของท่านทองด้วงนะให้นำกองทัพไทยลาวเมืองโคราชลงมารักษาความสงบที่กรุงธนบุรีนะครับแล้วก็สามารถปราบกบฏพญาสันได้สามารถควบคุมกรุงธนบุรีไว้ได้แล้วก็ให้พระเจ้าตากสึกออกมาจากพระนะครับแต่ก็ยังสั่งขังตัวไว้รอท่านทองด้วงกลับมาสั่งการนะครับ